สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มูนแล้วนะคะในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็นคลิป Random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะ They would love to do this with you. อะไรนะ ที่เขาอยากจะทำกับคุณในตอนนี้นะคะไม่มีไพ่ให้เลือกนะคะ เป็นคลิป Random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอ หากรู้สึกว่าใช่ ดีต่อใจก็รับเอาพลังงานตรงนี้ไปนะคะ ไม่ใช่ ไม่ดีต่อใจนะ ทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดๆทั้งสิ้น ดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะเอามาดูซิอะไรนะ ที่เขาอยากจะทำกับคุณในตอนนี้Bamboo Forest เขาอยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณท่ามกลางธรรมชาติ ตามลำพัง 2 ต่อ 2 นะคะ ในพื้นที่ที่สงบสบายใจ ผ่อนคลายนะคะ ได้ยินแค่เสียงต้นไม้ เสียงลมกระทบนะคะ มีแค่คุณสองคนเท่านั้นที่ได้เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติด้วยกัน บางคนเขาอยากจะชวนคุณไปญี่ปุ่นด้วยปะเนี่ย เกียวโต อาราชิยาม่า ความเป็นป่าไผ่ก็มาด้วย อะไรนะ ที่เขาอยากจะทำกับคุณในตอนนี้ อุ๊ย <laughs> Breathtaking ว้าว อยากที่จะแบบว่าเอาหน้ามาใกล้ๆคุณนะคะ จากซอกคอ หลังใบหู เป่าลมหายใจรดบางๆนะคะ อาจจะอยากกระซิบอยู่ข้างหูนะคะ แอบอยากซนๆเบาๆนะ แอบอยากแบบให้คุณรู้สึกแบบว่า โอ๊ยแทบจะหยุดลมหายใจหรือใจเต้นไม่เป็นสามซนน่ะเขาคนเนี้ยมาดู อะไรนะ ที่เขาอยากจะทำกับคุณในตอนนี้ เขาอาจจะอยู่ในที่ทำงานเนาะตอนเนี้ยที่คุณเข้ามาดูอะหรือ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ยุ่งอยู่กับงาน แล้วแบบอยากจะแบบเทงาน ทิ้งไปให้หมด หรือแบบอยากจะแบบรีบๆเคลียร์งานเนี่ย เพื่อจะได้มีเวลาเนี่ย มาใช้ร่วมกันกับคุณนะคะเขาบ้างานหรือเปล่าหนอ อะไรนะ ที่เขาอยากทำกับคุณ ในตอนนี้ เขาอยากจะชวนคุณไปชกมวย ไม่ใช่ อยากจะแกล้งคุณหรือเปล่าคะ เขาอยากจะยั่วโมโหคุณหรือเปล่า คือคุณเป็นคนที่แบบว่าโดนยั่วแล้วแบบ ขึ้นง่ายหรือเปล่าแต่เขาอาจจะชอบแกล้งคุณนะ แบบอาจจะแบบอยากเห็นคุณแบบ ดื้อเบาๆค้านเบาๆ ต้านเบาๆมันอาจจะเป็นด้านที่แบบว่า ปลุกความเป็นแบบ นักสู้ในตัวเขาขึ้นมาที่เขาแบบ อยากที่จะปราบพยศคุณนะคะ แอบอยากชวนคุณไปดูมวยหรือเปล่าเนี่ย หรือไปออกกำลังกายด้วยมาเขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณต้องออกกำลังกายหน่อยด้วยในงานชกมวยก็มาเนี่ย ฮะ หรือถ้าใครบางคนที่ดีลกับคนต่างประเทศนะ เขาอาจจะอยากมาเมืองไทยก็ได้นะ นะคะอยากจะชวนคุณไปดูมวย เอาไม่น่าเพราะว่าศิลปะมวยไทยเป็นอะไรที่แบบว่าชาวต่างชาติชอบดูเนาะ งานต่อยมวยก็มา หรือเขาอยากจะให้คุณทุบเขาเบาๆป่ะคะเนี่ย นี่แน่นี่แน่ เขาอยากจะทำอะไร กับคุณในตอนนี้ Love อยากจะโอบ อยากจะกอดคุณ ด้วยความรักนะคะ อยากจะเอาจมูกเนี่ยมาชนกับ หน้าผากของคุณนะคะ อยากจะพูดจาภาษาดอกไม้นะคะภาษารักด้วยกัน เรามาดูสิ เขาอยากจะทำอะไรกับคุณ ในตอนนี้ ว้าว Oops dripping เขาอยากจะชวนคุณเล่นน้ำอะค่ะ ด้วยกัน ว่ายน้ำด้วยกันช่วงนี้ซัมเมอร์เนาะ ใช่ไหมอากาศร้อน นะคะอยากจะชวนคุณไปเที่ยวทะเล หรือว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำ ตัวเปียกไปด้วยกันนะตัวเองนะคะหรืออาบน้ำด้วยกันหรือเปล่า มีคนขี้ร้อนในนี้แหละไม่รู้ใคร เขาอยากจะทำอะไรกับคุณในตอนนี้ dating app เขาอยากจะแบบส่งข้อความมาหาคุณ แล้วก็ชวนคุณไปเดทนะคะ คุณกับเขาอาจจะพบเจอกันผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะ นะคะ หรือเขารู้สึกว่าตอนนี้อยากจะเดทกับคุณเพราะไม่งั้นนะ กลัวคุณจะไปแบบว่าไปคุยกับคนอื่น หรือจะไปเดทกับคนอื่นแทน ถ้าเกิดว่าเขามัวแต่แบบอยู่กับ workplace เนี่ย <laughs> ไม่งั้นคุณจะไปเดทกับคนอื่นนะคะ เขาอยากจะทำอะไรกับคุณในตอนนี้ เขาอยากจะมีช่วงเวลาดีๆนะคะ ได้แบ่งปันกับคุณนะคะ sharing เนาะ แล้วก็มีอารมณ์ที่แบบว่าอยากที่จะกอดคุณแน่นๆนะคะ ต้องเปลือยไหล่ด้วยเหรอ กอดกันนี่ต้องเปลือยไหล่ด้วยหรือเปล่า อาจจะอยากเห็นคุณแบบโชว์ไหล่ขาวๆ เนียนๆ นะคะ เย้ายวนเบาๆ หรือไม่งั้นก็คืออาจจะแบ่งปันช่วงเวลาดีๆด้วยกันนี่แหละ ไม่ 18 บวกสักวันได้ไหม เขาอยากจะทำอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากจะชวนคุณไปทานอาหาร แต่เหมือนเขาห่วงสุขภาพคุณเนาะ อยากจะชวนคุณไปทานอาหาร ทานอาหารเพื่อสุขภาพ หรือช่วงนี้เขาน่าจะเป็นห่วงคุณค่ะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ บางคู่บางกรณีเนาะ ที่อาจจะมีแบบปัญหากัน ไม่ได้เข้าใจกัน ยังไม่เคลียร์กัน เขาอาจจะอยากที่จะแบบ ดีท็อกซ์ความสัมพันธ์ที่มันเคยเป็นประเด็นกันเนี่ยนะคะ ให้มันแบบว่าไม่ค้างคาเนาะ อีกต่อไป อารมณ์แบบว่าทานผักน่ะ แล้วคลีนอะไรที่เป็นแบบว่า toxic ในความสัมพันธ์เนี่ยไปซะ เขาอยากจะทำอะไรกับคุณในตอนนี้ โอ้ อยากที่จะกอดคุณให้แน่นๆ ในขณะที่คุณเองก็โอบรัดเขานะคะ สบสายตากันเบาๆ ด้วยความรุ่มร้อนหรืออารมณ์ปรารถนาที่อยู่ในใจเนาะ 2 ต่อ 2 อย่างลึกซึ้ง ให้ภาพแทนคำพูดค่ะ เขาอยากจะทำอะไรกับคุณในตอนนี้ เขาอยากจะเห็นหน้าคุณพร้อมรอยยิ้ม คุณอาจจะยิ้มสวย เขาคิดถึงรอยยิ้มของคุณนะคะ อยากจะทำให้คุณยิ้มได้ อยากจะทำให้คุณอารมณ์ดีเนาะ โอ้ perform เขาอยากจะชวนคุณไปดูการแสดงด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย หรือไม่งั้นอีกนัยหนึ่ง เขาอยากที่จะเห็นคุณใกล้ๆนะคะ ราวกับคุณเป็นโชว์พิเศษของเขานะคะ เพราะว่าเขาห่วงคุณน่ะนะคะ รูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ย หุ่นแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ย เป็นของเขาคนเดียว เขาอยากที่จะเห็นคนเดียว ไม่อยากให้ใครมาเห็น เขาอยากจะทำอะไรกับคุณในตอนนี้ อยากจะไปเที่ยวกับคุณค่ะ ได้เก็บรูปนะคะ รูปถ่ายด้วยกัน ถ่ายวิดีโอด้วยกัน เซลฟี่ด้วยกัน ใช้เวลาด้วยกันเนาะ อู้ <laughs> เขาอยากจะทำอะไรกับคุณในตอนนี้ เขาอยากที่จะอยู่ในที่ที่แบบ อาจจะแสงสลัวๆนะคะ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แต่เขาอยากจะแสดงความปรารถนาอย่างลึกซึ้งที่เขามีต่อคุณ ผ่านภาษากาย เอามาดูสิ คนที่อยากทำอะไรกับคุณในตอนนี้ อยากจะสื่อสารอะไรบ้างจ๊ะ No one can replace you ไม่มีใครแทนที่เธอได้นะจ๊ะ Please come to feel my heart beat. Listen to my heart beat. 2 p.m. มาทำไม เขาอยากให้คุณนะคะ เข้าไปซุกอกเขา ไปอยู่ใกล้ๆตัวเขา ฟังเสียงหัวใจเขาที่มันกำลังเต้นแรงเพื่อคุณนะคะ There is no dessert in this world has sweet taste like your voice. อยากชวนคุณไปทานขนมด้วยว่า ในนี้มีคนชอบทานของหวานหรือเปล่าคะ และเขาบอกว่า ไม่มีของหวานใดในโลกนี้ที่จะหวาน เท่ากับเสียงของเธอแล้วแหละ I'm sorry ฉันขอโทษนะ มีช่วงที่เขาไม่น่ารักใช่ไหม เขาขอโทษนะ ขอโทษนะที่ไม่น่ารัก I can't stand with the top feelings anymore. โอ้ เขาทนกับ อารมณ์หรือว่าความรู้สึกที่มันแบบ หน่วงนะคะ ที่มันแน่นอกที่มันล้นอยู่ในใจเนี่ย ที่เขาแบกรับไว้เนี่ย ในเรื่องราวของที่เกี่ยวกับคุณเนี่ย ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะคะ กัดฟันทนมานานแล้วเนี่ยแบบอาจจะอยากทำอะไรตามหัวใจที่ตัวเองต้องการเสียทีเนาะ แบกรับมันไว้ ความรู้สึกเข้มข้นที่มันหนัก มันหน่วงที่เขาแบกมันไว้ I keep writing you so many messages and then I delete. เขาอยากส่งข้อความหาคุณมากๆเลยนะ เขียนแล้วเขียนอีก เขียนแล้วเขียนอีก แล้วก็ ลบไม่ส่ง <laughs> อ่ะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชม และรับฟังเนาะ ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันในสิ้น ถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป ยังไงก็ฝากนะคะ ดวงความรักรายสัปดาห์ ดวงรายสัปดาห์นะคะ กับพี่ Mookie Moon Girl ได้ที่ My Best Thailand เนาะ ตามเว็บไซต์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย